สบายดีสบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมือนี้ครอบครัวเฮากับสิพากันมาเฮ็ดหัวคอกงัวพี่น้องเนื่องจากว่าหัวเฮาเนาะมันได้พังเนาะงัวผลก็เลยไปสนแสวต้นไม้เฮาเฮ็ดแท้ต้นไม้เฮาน,นั้นปลูกบ่ได้พี่น้องต้นไม้เฮากับซื้อมาเกี่ยมไวป้ปลูกเนาะว่าสิปลูกหลังสงกา์นี่แหละพี่น้องเฮาก็เลย่าสิพากันมา เห็ดคอกงัวเนาะเพื่อสิขังงัวไว้เลี้ยงเพื่อนพี่น้องแม่แล้วเพราะว่าส่วนนี้กะมีโรคระบาดเนี่ยพี่น้องเขาก็เลยโบอยากให้งัวเฮานี่ไปปนเปื้อกับงัวคนอื่นเนาะยัน่าติดโรคติดเชื้อมากเขาก็เลยว่างัวสำนี้นเฮากะที่มาขังไว้ย่บอนนี่มียามีอยา่างเขากะที่เอาไม้เพื่อนกินนยุนี่ะนะล่าสุดงัวอันควยเพิ่นตายพี่น้องยกคอกเลยซิปปลายโตป้าโทน้องตุเกียวว่าโรคระบาดอันแห้งอะนี้เนาะใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้วพี่น้อง ไมว่างัวเพื่อนตายแบบบุ้งสาเหตุอีกเนาะแล้วก็คว้ยก็ตายเลยแบบนอนอยู่ในน้ําตายฟูขึ้นมาเลยปลาคว้ยตายยกคอกกับบอต่ำและสองสามแสนเนาะพี่น้องแมนราคาคว้ยนี่แพงเลยพี่น้องตัวหนึ่งกับสองสามหมื่นเนาะคว้ยตัวใหญ่อเฮากันเลยวาสิพากันหัวมือห่วมใจกันเห็ดหัวเคอกเฮ็ดเห็ดหัวเขาคุ้ยเห็ดหัวเขางั้ให้มันแล้วซาพี่น้องมือนี้เนาะเพราะว่ามือนี้อากาศดีดีมีลมเย็นเนาะเพราะว่าบดจังหน่อย ฝนตกน้องพี่น้องฝนตกแลก้วก็เฮ็ดให้ญงาเขาป่งมองที่ว่าคอกที่เฮาขังงัวไว้นี่นะเฮาก็เลยเอาเพื่นมาเลี้ยงไว้บนนี่เฮาปลูกต้นไม้แล้วก็สชปลูกเงาให้งัวนํำพี่น้องปีนี้เนาะและ้วก็ปลูกต้นกล้วย <c oughs> เห็นยังว่าพี่น้อง <c oughs> <c oughs> อันปินในคนเบิ่งนวข้างหลังอโชว์ตัวลูกโชว์ตัวโชว์หน่อยลูกโชว์หน่อยลูกโอ้โชว์เสื้อใหม่หน่อยได้เสื้อใหม่ปกปิดแล้วพี่น้องก็เฮ้าสิตัดขนเพื่นนี่เนาะก็คือ มันมีไข่มัดติ่มเลยอยู่ขนเพิ่นเนาะถ้าห้าบ่บตัดนี่ก็คือบบสามารถข่ามัดตายได้ห้าก็เลยตัดตัดขนแล้วก็เอามัดออกแล้วก็อาบน้ําคีมกําจัดมัดให้เพิ่นนะําแลวเพิ่นกาบ่ได้เก่าเดี๋ยวนะี้คะเนาะบ่คอยได้เก่าม้สึกาดีใจน้าเพิ่นไม่ว่ารวยจะสภาพอย่างไรแล้วก็รักเหมือนเดิมแพงแพงนะพี่น้องบบฮู้ว่าเป็นอย่างเนาะไม่ว่าถึงว่าหน้าตารวยสิคือปีศาจแต่หฮาก็น่นารักในสายตาห้าเสมอพี่น้อง ใช่ไหมลูกลูกรวยพัดลักไปแล้วคนปะแม่ไปเห็ดหัวนำกันแล้วลูกเนาะอยเสื้อคือเปื้อนไปเถอะลู <laughs> <c oughs> กเอากระซิมังหัวเก่าออกก่อนเนาะพี่น้องก็คือหัวานี้เาเห็ดเ,เมือ่อปีที่แล้วแม่บ่นบน,น้อยแม่ได้เอากระซิมังเอาไม้อันนี้ออกแล้วก็คุดลักหัวใหม่ใส่ตาหน้าางนี่เนาะพี่น้องเพราะว่ามันโบอยู่ได้ใส่ไม้อันนี้เนาะ งัพวพอนสามารถบุเข้าได้แบกก้กระโดดได้ได้เินพี่น้องเขาก็เลยว่าเอ้าตัดสินใจว่าพากันเห็นหัวเพื่อต้นไม้ของเฮาอะไรพี่น้องเลย แล้วก็ใส่เสื้อตัวโปรดของเรามาคุมงานนะมาคุมงานนี่คนงานอยู่ข้างหลังเราทําไม่ึงเรียกว่าเสื้อตัวโปรดนั่นหรอเพราะมันมีตัวเทวยวชายังฮุดโอ้ยรักหัวนี่เขาก็ะจิดได้ส่อมแซม ไล่รักอยู่พี่น้องเพราะว่าปีกายนี้เบาอ้เป็นคุดโบอยากเลิกมันได้เนาะวันนี้เขามาเฮ็ดสี่คนน้องมาสี่คนเนเมือน,นี้เนาะสาวซุกกับแม่และไปตัดวางพุ้นตัวเกี่ยวกับน้องน้อยสิพากันมาคุดเอารักม้วยมันลเลิกกลัวเก่าให้มันเนีนกลัวเก่าบรรยากาศฟ้าหลังฝนบรรยากาศดีดีจะหน่อยบดจะหน่อยแดดแล้วก็มีลมพร้อม ลมวอยวอยรวยมานี่มานี่มานี่มาโซเสือ,อนี่เซ็กซี่เนอะลูกโอ้ยนี่หนุ่งเองซักเองเนอะลูกเด้อโดดลงน้ำแล้วก็ซัก ตอนนี้เากะคุดมาได้หลายเติอมาพี่น้องดินกะบองบางบอนกระแขงมาบอนกะบบได้แขงปลาไดเนาะนี่แล้วสีผ้ากันหนึ่งตะนางสองก้อนนี่ว่าสีพ่ออย่บอกมาเบิ่งน้องกันเนาะบรมยานกาศเริ่มฮอนแล้วพี่น้องใกล้เช้าตอนเที่ยงแล้วเอาสชไม้เบิ่งหน่อไม้หน่อไม้ย,ยามแรงนี่อันนี้หน่อไม้บงขุ่มด้วยพี่น้อง คนเดียวกับซีเรียลอ,อันเดียวกับอพ่อนุงเอาตะนางไปต่อกันเนาะพี่น้องอ,อันเดียวกับชุดแล้วเอาไว้ฮันวางปุ๊บเป็นยัง <c oughs> มันชุดแล้วอันเดียวไปนี่เออกลับซะเพราะว่าปีที่แล้วน,น,พอพอน้าตานางของผมพ่อเนาะแม่เขาก็เลยได้เอามาใส่ปีนี้ แล้วตะข่ายเหล็ก,กพี่น้องไปวะหมดเลยสูงซ้ำกันเลยบ่ทำบ่อตัวนั้นต่ำกลัวตัวนี้สูงกลัว จะลวดมัดเอาบ่าแม่ขึ้นม,ม,ม,มัดลวดลงลวดไปเอามัดลวดมา ตอนนี้พี่มาตัดไม้แลพี่น้องเพราะว่ารักัวเฮามาันบ่พออะไรมังเมาบ่ะจะเอ้วนมากอย่างนี้นดูกลิ่นได้รสชาติฮึซี่เมืองตอนนี้มันนี้บุชุกต้องร้อยชุกก่อนชุกดหญ่ที่เด็กคล้ายๆมังเมา แต่ว่าฮ่าก็ลืมซื้อคนแล้วเปียวท่นเปรี้ยวเลยสามัติกินได้เดี๋ยวไม่ซุกพิภพเมื่อกีน้นี้เรา้ทำทุก่อนอากาศฮอนแล้วตอนนี้เนาะรู้สึกว่าเหนื่อยมากหาไม้ก่อนตัวใดที่พี่พ่อเป็นรักงัวของฮ่าได้ไปเขับแล้ว นี่แหละพี่น้องชีวิตสาวลาวเนาะ บมากเลยกับเมื่อยมีแต่เห็ดหัวในสวนแต่ละมือจังหน่อยกับสีฮอดยามหน้าอะไพี่น้องเห็ดหัวแล้วกับสีปูต้นไม้วันนี้เนาะปูต้นไม้แล้วกับดำหน้าต่อจะเพิ่นว่าเป็นนี่สีแรงคีอพุ่นดำหน้าแล้วกับลกหญ้าลกหญ้าแล้วกับเกี่ยวเข้าบนเมียนแบบนี้ครูปี เป็นเคยลาาต้องทำใจเพราะว่าทำนานทุกปีโนโน มือถึงบุดแหง้งบุดแห้งนี่วาเขาไปตัดรักหัวมาพี่น้องลอยบุดเนาะแขน ส่วนตัวนี้ได้แก้เฮ็ดใหม่ได้ได้แก้มัดใหม่ตัวนี้ตอนนี้หัวเขากะเซ็ตสมบูรณ์แล้วนะพี่น้องเหลือแต่เอางัวมามาเข่าไว้เนะาะไว้เพื่อไปทางใดบนันสีฮอตยามผลแล้วก็ทีได้เลี้ยงงัวนะพี่น้องจากหน่อน,นี่กิผนหวานก้าแล้วก็ทีได้หาหยามาเสืองงัวเนาะ แต่ว่าดีแต่ว่าเขามีบอลปล่อยเพิ่นกวางพี่น้องให้เพิ่นย่างแล้วก็มีคอกให้เพิ่นเศร้าผลพี่น้องเลยเขากะทิผ้ากันไปกินข้าวกินน้ําพี่น้องบงัดนี้สบายใจเนาะหัวงัวแล้วแล้วพี่น้องเขากะทิได้ปลูกต้นไม้เต็มที่เนาะบัดนี้โดย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็ขอขอบุณขอบคุณเดอ้อที่บอกกดข้ามโฆษณาพเพื่อเป็นการสนับสน,นุนและก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโนเนา่พี่น้องสบายดีเยา,ยดายบาย,บาย,บาย